มาถอนผักอีหินซอยในพี่น้องป๊าดโธ่หลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาหลายแต่พี่น้อง ออกดอก แง่ออกดอกกับพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ป๊าดโธ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยมันหลายคักหลายแน่แท้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยหลายคัก ถอนเท่าไรก็บ่หวาดบ่ไหว โอ้ยหลายคักหลายแน่แต่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นเขาเลยมีแต่ผักอีหิน พี่น้องเอ้ยคัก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  หลายอีพี่น้องเอ้ย แห้งถือน้ำแห้งงามครับ พี่น้องเอ้ย ทุกปีบ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ลำบากปานนี้พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดนาปีนี้ก็ งานในบ้านก็แทบสิบ่ได้เฮ็ดเลยครับพี่น้อง แม่บ้านก็มาหน้าบ่ได้แม่บ้านก็ได้ อยู่ผู้เดียวนี่ละ มื้อนี้ก็เวลาบ่หลาย แม่บ้านเพิ่นก็สิไปพุ่นละ ไปปฏิบัติธรรมมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้วันเสาร์ ทำจังไดก่อนสิพาขึ้นในบ้าน มาวานปุ๋ยครับพี่น้องมื้อนี้มาวานปุ๋ยซ้ำเพราะว่าเขาเพิ่นก็บ่ค่อยงามครับพี่น้องเพิ่นตรงนี้มีน้ำไปอยู่ บางทีเพิ่นมีน้ำก็เลยเอาปุ๋ยมาวานจังหน่อย มาเห็นก็อดบ่ได้ครับพี่น้องถอนออกจังหน่อยก่อน มื้อละนิดละหน่อยก็ยังดี หลายครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่านาใกล้ๆกันเพิ่นก็ใช้อันนั้นมาฉีดเอาเด้ครับพี่น้อง แต่พอชาวอุบลบ่ฉีดดอก ก็เทื่อมาเหยียบมาย่ำครับผม มันก็บ่ดีต่อเจ้าของนี่ครับพี่น้อง หลายๆคนมันก็จะฉีดนะครับผม ใช้สารเคมีนะครับ มาฉีดพ่น แต่พอชาวอุบลว่าบ่อยากฉีดนะครับผม เฮ็ดเอาตามที่เฮ็ดได้แล้วครับพี่น้อง เฮ็ดได้ล่ะ แต่ว่าคันเฮาถอนทุกมื้อก็สิเบิดอยู่เด้ครับพี่น้อง เฮาถอนทุกมื้อทุกมื้อ ถ้าเฮามาถอนเป็นมื้อนี่ ได้บ่น้อยคือกันครับผม เอาละ ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งนี่ เฮาตั้งใจมาถอนโดยตรงนี่ ผมว่ามันก็บ่เกินความสามารถของเฮาเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็จะมีเป็นบางช่วง หม่องบ่มีน้ำเฮาก็เอาไว้ก่อนนะครับผม หม่องบ่มีน้ำมันถอนบ่ได้ดอก หญ้าก็ป๊าดโธ่พี่น้อง หญ้าหลายคักหลายแน่ ทั้งข้างบนก็ได้ นี่ตรงที่มีน้ำก็เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ผักอีฮีน หญ้าอีกแนวหนึ่งครับพี่น้อง หลายคือกัน แต่ละงานนี่บ่คือกันนี่ครับพี่น้อง บางงานก็ผักอีฮีน บางงานก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็สิถอนเล็กๆน้อยๆครับผม บ่หลายดอก เอาฟ้าวสิกลับไปบ้าน แม่บ้านเพิ่นสิไปธุระ เพิ่นสิไปวัดเพิ่น กับลูกสาว มื้อนี้ก็ได้ บ่มีผู้อยู่บ้าน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ